ทำบุญแล้ว เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ที่เรียกว่าบุญกริยาวัตถุ10สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับ Oray Love Miracle ในวันที่ 6 นะคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงจำแนกวิธีการทำบุญเอาไว้ 10 วิธีง่ายๆ เพื่อที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เป็นข้อที่ 6 ค่ะ ปัตตานุปทานมัย ปัตตานุปทานมัย แปลว่า การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรา กล่าวคือ การทำบุญนั้น ผู้ใดทำผู้นั้นก็ได้ไปนะคะ อุปมาอุปไมยในการที่เราทำบุญคนเดียว ไร้หมู่คณะ หากเราชักชวนเพื่อนๆมาร่วมทำบุญกับเรา เป็นหมู่คณะแล้ว จะทำให้กิจของทางศาสนาสำเร็จรุร่วงไปด้วยอย่างรวดเร็ว และด้วยดีนะคะ พระอาจารย์ผู้รู้ท่านยังได้กล่าวว่า หากผู้ใดชักชวนหมู่คณะมาทำบุญร่วมกันแล้ว บุคคลผู้นั้นจะอุบัติเป็นคนที่มีเพื่อนมาก ให้อานิสงส์ในการมีบริวารมาก ในอนาคตเป็นของแถมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ รักจากใจ Oray Love Miracle See you next time ค่ะ Bye.